โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคน แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแอปพลิเคชันหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับมาแนะนำกันนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถหาเงินเข้า True Money Wallet ได้ฟรีนะครับแล้วก็รองรับเฉพาะระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็มีกิจกรรมมาอัปเดตนะครับสำหรับสองเมนแรกที่เมนเร็วที่สุดนะครับคนที่หนึ่งก็รับไปเลยนะครับสาม True Money Wallet นะครับแล้วก็คนที่สองก็รับไปสอง True Money Wallet นะครับโอเคถ้าเกิดเข้าใจกติกากันแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับขอคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจก True Money Wallet อย่างแน่นอนนะครับถ้ากดไลค์แล้วเราไปรับชมคลิปกันครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า BotBreak แล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับก็สามารถหาเงินเข้า True Money Wallet ให้เราได้จริงๆนะครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวการถอนเงินกันก่อนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มียอดเงินอยู่ในนี้นะครับประมาณหกร้อยเจ็ดบาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการถอนเงินกันก่อนนะครับในฟังก์ชันถอนเงินตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับการถอนเงินกับแอป BuzzBreak นะครับก็จะถอนได้สองแบบด้วยกันนะครับหนึ่งเลยก็คือจะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet นะครับแล้วก็สองจะเป็นการเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วคราวนี้นะครับการถอนเงินเนี่ย ถ้าเกิด เราจะถอนเข้า True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้นนะครับโดยใช้คะแนนอยู่ที่ สามพัน คะแนน แล้วก็ยอดต่อมานะครับก็จะเป็นยอดประมาณสามบาทนะครับก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับตรงนี้ หนึ่งหมื่น คะแนนโน้แลกได้อยู่ที่ประมาณสามบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งยอดนะครับก็คือเป็นยอดประมาณสิบห้าบาทตรงนี้นะครับก็ใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับสำหรับการแลกเงินนะครับถ้าเกิดเราสะสมคะแนนถึงตามระดับเงินต่างๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาติ๊กเลือกตรงนั้นนะครับแล้วก็มากดถอนเงินข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีการถอนเงินนะครับก็จะเป็นการถอนเข้าแบบเติมเงินมือถือนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่สิบบาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน คะแนนนะครับแล้วก็ยอดห้าสิบบาทใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณเกือบๆ สองแสน คะแนนนะครับแล้วก็ยอดสูงสุดเลยก็คือจะเป็นยอดหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะ ใช้ตรงนี้นะครับก็จะใช้คะแนนอยู่ราวๆเกือบๆ สี่แสน คะแนนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะมาถอนยอด เอ่อเป็นห้าสิบบาทให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็กดถอนเงินไปแล้วนะครับเขาก็บอกว่าจะได้รับการจ่ายเงินภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับเราก็กดเข้าใจแล้วไปได้เลยนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานกับแอปนี้กันต่อเลยนะครับ สำหรับการทำงานนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เราคลิกเข้าไปอ่านข่าวนะครับเดี๋ยวเลือกไปสักข่าวหนึ่งละกันนะครับคราวนี้เนี่ยให้เราสังเกตนะครับว่ามันจะมีไอ้นี่อยู่นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเวลานับถอยหลังตรงนี้นะครับที่เป็นรูปสมุดตรงนี้นะครับก็รอมันเต็มนะครับเนี่ยเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับให้เวลาตรงนี้เนี่ยมันเดินนะครับเดี๋ยวก็รอมันเต็มหลอดเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปกดรับคะแนนกันนะครับโดยคะแนนตรงนี้เนี่ยที่เราได้จากการอ่านข่าวนะครับเราก็สามารถสะสมคะแนนแล้วก็เอาไปถอนเข้าเป็นเงิน True Money Wallet ได้นะครับก็พอมันเต็มแล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับเดี๋ยวมันจะทำการรีเซ็ตคะแนนมาให้เรานะครับอย่างตรงนี้ผมได้มาหกสิบคะแนนนะครับแถบแดงๆตรงนี้เนาะสำหรับการอ่านข่าวก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับ คราวนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้นะครับก็สามารถคลิกจากลิงก์ดาวน์โหลดแอปได้ภายใต้คลิปเลยนะครับมันจะเด้งไปที่ Play Store เนาะก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ Play Store ตรงๆเลยก็ได้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Buzz Break นะครับเราก็จะเจอแอปนี้เนาะแล้วก็ไปทำการดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ใช้พวก Facebook นะครับในการสมัครล็อกอินเข้ามาใช้งานเก็บคะแนนเก็บแต้มแล้วก็แลกเป็น True Money Wallet กันนะครับคราวนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับการใส่รหัสการใส่รหัสอ้างอิงตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับสามร้อยคะแนนไปฟรีๆเลยนะครับซึ่งรหัสอ้างอิงของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ข้างๆคลิปตรงนี้นะครับก็สามารถเอารหัสของผมเนี่ยมากรอกเพื่อรับสามร้อยคะแนนได้เลยนะครับหรือจะใช้รหัสของคนอื่นเนี่ยกรอกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เพื่อนๆนำรหัสของเพื่อนๆมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับเพื่อแบ่งปันให้คนอื่นๆมากรอกกันนะครับ แล้วก็สำหรับการใส่รหัสอ้างอิงนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไปกดตรงไหนนะครับก็ให้เราเข้ามาหน้า กระเป๋าสตางค์หรือว่า wallet นะครับแล้วก็เราจะเห็นคำว่าการใส่รหัสอ้างอิงนะครับก็ให้เรากดใส่รหัสไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะครับก็ให้เรากรอกรหัสอ้างอิงลงไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะกรอกรหัสอ้างอิงของผมนะครับก็จะเป็น บี หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ นะครับใครใส่ก็ขอขอบคุณด้วยละกันนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่องของเรานะครับหรือว่าจะเอารหัสของเพื่อนมาใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเสร็จแล้วพอเรากรอกแล้วก็กดยืนยันเพื่อรับสามร้อยคะแนนฟรีไปเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับวิธีการหาคะแนนให้ได้เยอะๆแล้วก็เร็วๆนะครับนั่นก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเราสามารถเอาลิงก์การเชิญเพื่อนของเรานะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอารหัสเชิญแล้วก็ลิงก์การเชิญเพื่อนของเราตรงนี้เนี่ยไปแนะนำให้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับก็ให้เราเนี่ยกดคัดลอกรหัสเชิญนะครับอาจจะเอามาคอมเมนต์ใต้คลิปผมก็ได้นะครับหรือว่าจะ กดนี่แชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับไปในหน้า Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะครับก็สามารถเอาไปส่งให้กับเพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดติดตั้งแอปเข้ามาใช้กันนะครับเราก็จะได้คะแนนจากการเชิญเพื่อนตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับโอเควันนี้น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Buzz Break นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเงินเข้ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ